กล้วยเขาจะแบบนิ่มๆที่เขาจะเคลือบด้วยกะทิ
เป็นกล้วยน้ำว้า เขาเอากล้วยปิ้งอยู่ใช่ไหมแล้วเขาก็ไปจุ่มน้ำกะทิกับเกลือผสมกันเขาก็จุ่มแล้วเขาก็ปิ้งใหม่อร่อย
กะทิ อ่า อืมอร่อยกินร้อนๆยิ่งอร่อยทุกคนเย้
เย้
ได้มาแล้วจ้าร้านกล้วยปิ้งป้าต่วน
กับลุงติ่งเป็นของดีจังหวัดนครสวรรค์
อ่ะ ที่เขาบอกว่าถ้ามานครสวรรค์แล้วต้องมากินร้านนี้จ้า
เอาล่ะ
อืม
เว้ย
อืมอร่อยกินร้อนๆยิ่งอร่อยทุกคนคือเหมือนที่พี่เขาบอกว่ากล้วยเขาจะแบบนิ่มๆเนาะนิ่มๆหน่อยแล้วก็
อร่อย นิ่มๆใช่ คือกล้วยมันต้องแล้วแต่วันแต่วันนี้เราได้เป็นกล้วยนิ่ม
กล้วยนิ่มใช่ไหม
เป็นกล้วยน้ำว้า
ใช่เป็นกล้วยน้ำว้าจ้ะแล้วก็ที่เขาจะเคลือบด้วยกะทิกะทิผสมเกลือ
เขานี่ฉันแอบดูเขามาอยู่เมื่อกี้แอบดูแต่ฉันก็แบบยืนดูหน้าร้านด้วย
อ่ะ อยู่หน้าร้านเลย
เขาเอากล้วยปิ้งอยู่ใช่ไหมแล้วเขาก็ไปจุ่มน้ำกะทิกับเกลือผสมกันเขาก็จุ่มแล้วเขาก็ปิ้งใหม่
กะทิ อ่า ที่ที่คุณป้าเรียกว่ากะทิเค็ม
อ๋อโอเค
ใช่เรียกกะทิเค็มกินไปแล้วก็จะแบบมีรสแบบเค็มนิดๆผสมกับกล้วยที่หวานอยู่แล้วก็เลยเหมือน
อืม ตรงๆอร่อยตรงๆมาก
อร่อย ใครที่มาซื้อนะคะก็อดใจรอกันนิดนึงเพราะว่าเหมือนแบบ ทุกลูกเนี่ยค่ะ ใส่ใจมาก
คุณป้าเขาปิ้งเองทุกลูกอะว่างั้นเถอะ
ปิ้งเองทุกลูก
ทุกลูกทุกลูกโดนมือป้าโดนฝีมือป้าหมด
เลือกเองทุกลูก ใช่
ซึ่งร้านนะคะอยู่ตรงซอยมาตุลีสิบเจ็ดใครอยากมากินร้านกล้วยปิ้งดีๆแบบนี้นะคะมาเลยค่ะอยู่ตรงซอยมาตุลีสิบเจ็ดข้างโรงเรียนชายค่ะ
อืม
โอ้ยอร่อยอ่ะ กด subscribe YouTube เปรี้ยวปากด้วยนะ